คุณน่ารักมาก คุณรู้ตัวไหม คุณอุตส่าห์ คุณเป็นผู้ปกครองของเด็กที่ชื่อโสภิตพิไลใช่ไหม
ทำไมล่ะคะ
ท่านสนใจโสภิตพิไล เลยผมมาติดต่อคุณ
สนใจ
คนอื่นๆท่านให้เงินสด200,000รถคันหนึ่ง สำหรับโสภิตพิไลท่านบอกว่าเป็นกรณีพิเศษท่านทุ่มไม่อั้น
ไปบอกท่านเลยนะว่าโสภิตไม่ยอมแน่ๆแล้วฉันก็ไม่ยอมด้วย
ไม่มีใครปฏิเสธท่านได้
ฉันนี่ไง
คุณไม่กล้า
ฉันกล้า ฉันฆ่าคนตายมาแล้วด้วยซ้ำ ไปบอกท่านของคุณด้วยนะ ว่าอย่ามายุ่งกับโสภิตกลับไปออกไป โอ๊ย
คุณเมาแล้วแน่
เมา ไหนคุณว่า โอ๊ย ปล่อยนะ
คุณน่ารักมาก คุณรู้ตัวไหม คุณอุตส่าห์
ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อย คนฉวยโอกาสอ่ะ
ก็มันน่าฉวยนี่
คนบ้า บ้าจริงเลยอ่ะ
อย่างอนไปเลยนะ ผมชอบคุณจริงๆนะ
จริงเหรอคะ
จะให้พิสูจน์อีกไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยว ถ้าคุณชอบฉันจริงเนี่ย ฉันขออะไรคุณอย่างได้ไหม คุณช่วยทำให้ท่านเนี่ยเลิกสนใจโสภิตได้ไหมคะ นะคะ นะนึกว่าเห็นแก่ฉันนะคะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ว่าแต่ว่า ถ้าผมทำแล้วเนี่ย ผมจะได้อะไร
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป